อ่า วิธีสมัครแอป wepay เอาไว้เติมเงินมือถือนะครับ สมัครยังไงนะครับผมเข้ามาที่แอป เปิดแอป wepay ขึ้นมาไปดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นกดที่คำว่าสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม อ่า ตรงนี้เขาจะให้เรานะครับระบุ username นะครับ ตัวอักษร สี่ถึงยี่สิบ ตัวนะครับ แล้วก็ระบุรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ระบุอีกนะครับ แล้วก็ระบุหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เขาจะให้เรานะครับทำการเลือกวันเกิดของเราว่าเราเกิดวันอะไรนะครับ อ่าเขาก็จะสมมุติอย่างเช่นเราเกิดวันที่ เก้า เดือน ห้า เดือน สิบสี่ ใช่ไหม แล้วก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็เอ่อเบอร์โทรติดต่อนะครับ ที่เราต้องการจะสมัครนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสมัครให้ดูนะครับผม อันนี้ผมสมัครไปแล้วเนาะ อันนี้ผมทำรีวิวไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมสมัครไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ อ่า อ่ะ เมื่อกี้ผมเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะมี เอ่อ รหัส โอ ที พี นะครับ ส่งมาที่เบอร์มือถือของเรานะครับ ที่เบอร์เรานั่นแหละนะครับ อ่า เขาจะทำการกรอกให้นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่า ก็วิธีเอาเงินเข้า wepay นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีสอนวิธีการเอาเงินเข้า wepay ด้วยนะครับ อ่า ก็สามารถเติมเงินมือถือ ซื้อโปรเสริม ซื้อบัตรเงินสด หรือซื้อบัตรเติมเงินนั่นเองนะครับ หรือเติมเกมออนไลน์ สั่งซื้อสินค้า สมัครสมาชิก ติดต่อเจ้าหน้าที่ อันนี้สะดวกสบายมากแอปนี้นะครับ ส่วนวิธีการเอาเงินเข้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้านะครับ โอเค ก็จบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องสอนหาเงินออนไลน์ ด้วยมือถือเช่นเคยนะครับ โอเค ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ